โอเคครับผมขอกราบสวัสดีกับทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผม DLexy Gamer นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Five Nights at Freddy's กันอีกเช่นเคยนะ แต่เป็นภาค1เนาะ เป็นคืนที่4แล้วนะ มา เดี๋ยวมาดูกันว่าคืนที่4เราจะรอดไหม <coughs> เสียงไม่ค่อยดีนะ ตอนนี้เสียงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มา คืนที่4เช็คนี่ ไม่มี ผมรู้สึกว่า ต้องเช็คฟ็อกซี่บ่อยๆ ทุกคนจะสังเกตนะว่าฟ็อกซี่จะออก จะออกบ่อยอยู่กับเพื่อนเลยนะ ถ้าเราไม่ได้ดูมันเนาะ จากตอนก่อนๆที่เราเคยดูกันมา เฮ้ย โอ้โห เค มาไวกันเกิน นี่ยังแบบ โอ้โห ไปนี่แล้ว ทุกคนดูสิมาเร็วเกิน เดี๋ยว บางทีก็มาเร็วเกินไปนะ โอ้โห ดูดิบัตรรถอย่างไว แป๊บเดียว89แล้ว เฮ้ย ชิก้าอยู่ไหน ชิก้าล่ะ ไม่ได้อยู่นี่ เฮ้ย ชิก้าอยู่นี่ เฮ้ย เฟรดดี้มาแล้วว่ะ เฮ้ย นี่อยู่นี่ โอเค เฟรดดี้เริ่มมาแล้วนะ เฟรดดี้คือแบบมันจะมาทั้งสองมุมเลยนะ เฟรดดี้อ่ะ คือมันจะสามารถวาร์ปได้เอาง่ายๆ มันจะรับมือยากกว่าคนอื่น เฮ้ย โอ้โห มาไวเกิน เดี๋ยว มาไวเกินไปนะ ขอร้องอย่าพึ่ง ตีหนึ่ง แบตลดไปต้อง 20% โอเค มา ตอนนี้ยังพอถูไถ่ไปได้อยู่ เช็ค ยังอยู่ โอเค เพราะโอเค อุ๊ย เนี่ยคอมันจะสั่นนะ ผมจำได้ว่าคอพวกมันจะสั่นเวลาแบบพวกมันมาอยู่ใกล้ประตู นี่ไง รอให้มันเดินมาก่อนแป๊บนึง โอ้ยเฮ้ย หายไปอ๋อ กลับไปนู่นละ เฟรดี้หาย เดี๋ยวมานฟ็อกซี่โอเค วันนี้กลับไป เราไม่อยากเจอหน้านาย โอเคค้นของ เฮ้ย โอ้มันยังไม่ไปอีกอ่ะโอ้ไม่ได้ละ จะตบกระบาลให้แยกเลย ไหนดูสิ เฮ้ย มันอยู่ห้องเดียวกับชิกะ ได้ยินเสียงโน้ตแสดงว่าอยู่ห้องเดียวกับชิกะแน่นอน ยังอยู่ห้องเดียวกับชิกะ ผมกลัว ผมไม่รู้นะว่าคืนเฮ้ย ผมได้ยินเสียงโน้ตดนตรี มาไกลๆ โอเคยังอยู่นี่ โอ้ทุกคนแบตเตอรี่จะหมดแล้ว แบตเตอรี่อย่าเพิ่งหมด Come on ผีอุ๊ย ไปไหนแล้วอ๋อ ชิกาอยู่นี่บอนนี่อะ บอนนี่หาย บอนนี่ อ๋อโอเค บอนนี่กับชิกาอยู่นี่ ใจหายหมด ผมว่าเราน่าจะไม่รอดอ่ะเพราะว่าแบตเตอรี่มันจะหมด งั้นเดี๋ยวผมจะรออีกสักพัก โอเค เดี๋ยวลดเหลือ37แล้วเราก็มาดู โอเคอยู่นี่ เดี๋ยวลดเหลือ35ค่อยไปดูนะครับ โอเค เค มาไวจังวะ34แล้ว ผมได้ยินเสียงตีน เนี่ยมันอยู่แถวนี้ผมได้ยินเสียงตีนอะ เฮ้ยกลับไปแล้ว กลับไปแล้วหนึ่ง แน่อยู่นี่ไหมโอเคอยู่ เฮ้ยเนี่ยได้ยินเสียงละ มันไปละไปที่ห้อง นี้โอเค แคม7อยู่ยังอยู่แคม7มา เฮ้ยโอ้โห ดูอย่างนี้ดีกว่าง่ายกว่าเยอะ เดี๋ยวไม่เปลือง ไม่ ปิด เฮ้ย จะบอกนะว่า โอ้ จะชนะอยู่แล้ววะ ทำไม อ่ะ ทำไมถึงทำแบบนี้ มันไม่ดีเลย เข้าใจไหมเฟรดดี้ มันไม่ดี และนายบอนนี่เราเกลียดนายมาก นายนั้นทำไมถึงทำแบบนี้ ผมคิดว่าเดี๋ยวมันจะนานเกินไปว่ะเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนประมาณ สักตีหนึ่งก่อนแล้วกัน โอเคนะอย่าว่าผมนะ แต่ผมคิดว่าเดี๋ยวมันยาวเกินไปไปเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนตีหนึ่งนะไป โอเคมาตีหนึ่งละตีหนึ่งละ มา ตอนนี้ก็ สังเกตนะว่าถ้าพวกมันมาแบบ ยืนรออยู่หน้าประตูแล้วเราไม่ปิดน่ะ คือมันจะแบบ มันจะมีเสียงแทบแบบจื้อ แล้วมันก็จะเข้ามาหลอกเรานะครับ โอเค อยู่นั่นไป ซึ่งวิธีในการแนะนำผมเล่นน่ะคือรอ จนกว่า แบตเตอรี่มันจะลด1ขีดแล้วเราค่อยไป เปิดเช็คกันไว้ด้วย โอเค เช็คมีใครอยู่ ชิก้ายังอยู่นี่โอเค มา เปิดซิไปแล้ว โอเคไหน เฮ้ย ชิก้าไม่ออกเลยนะ เฮ้ย นี่ไง ปิด โอ้ยสะดุ้งเลย สะดุ้งเลย ชิกะ ดูเหมือนชิกะไปแล้ว อยู่นี่ โอเค ตอนนี้เฟรดดี้ก็ยังส่งสายตาสุดอุบาทของเขา มาหาเราอยู่เหมือนเดิม ผมรู้สึกว่า ตอนนี้ทำไมฟ็อกซี่ทำไมบอนนี่มันกลับเร็วจัง ตอนที่เรามันไม่กลับเร็วเท่านี้เนาะ เนาะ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  นั่นแน่ ผมมองวิธีการเล่นแล้วนะ คือเราจะต้องรอให้แบตลดสัก 1% แล้วเราค่อยออกไปดู พอดูเสร็จแล้วเราก็รออยู่ในห้อง ก่อนที่เราจะออกไปดูอะไรเราเปิดไฟเช็คไว้ก่อนเลย โอเค รื้อของอยู่ บอนนี่ยังไม่ออก ผมรู้สึกว่าฟ็อกซี่ออกเร็วมากเลยว่ะ ถ้ามีเสียงรบกวนเข้ามาก็ขออภัยเลยนะ โอเค เข้าใจใช่ไหม เข้าใจใช่ไหมเจ้าพวกเด็กกระโปรงทั้งหลาย จงรู้ไว้ซะ ว่าข้าน่ะหล่อเท่ไม่กูกากมาก คือผมมีเรื่องอยากจะบอกอย่างหนึ่งนะ คือผมไปเล่นเกม Blox Fruits มาใช่ไหม แล้วผม ไปสุ่มได้ ผลโอเปะมาเว้ย คือแบบผมสุ่มได้2รหัสเลยนะ แต่ผมไม่ได้อัดคลิปเอาไว้ โทษ ก็ขออภัยด้วยนะ เนี่ย โอ้โห ฟ็อกซี่จะออก แต่เราต้องระวังฟ็อกซี่เป็นพิเศษเลย พิเศษใส่ไข่และใส่ไข่เจียว No เนี่ยมันจะเคาะก่อนแล้วมันก็จะกลับ นี่ไงไอ้หนู ฉันรู้ ว่าเอ็งจะทำอะไร ไม่ ชิก้าอยู่นี่ เดี๋ยวรอ นี่ไงชิก้าไปละ นี่ไง ปิดอัดหน้า โอเคอยู่นี่ ตีสามแล้ว ตีสามแล้ว เฮ้ยจะชนะไหมน่ะ ชิก้ายังไม่ออกไปอีกเหรอ เฮ้ย โอเคชิก้ากลับไปละ รอ โจะโจะมีใครมาไหมโอเค อยู่นี่หนึ่ง ชิก้าหายไป กลับมาเร็วเกิน ผมบอกแล้วชิก้ามันจะกลับมาเร็วกว่าบอนนี่นะ นี่ไง มาสองลวด ไม่ พวกนายจะทำอย่างนี้กับฉันไม่ได้นะ ถ้ามันเป็นอย่างนี้นับรอเลย จนกว่าจะมีตัวใดสักตัวหนึ่งออกไปก่อน ออกไปแล้ว ตัวนี้ยังไม่ออก
โอ้โห อย่ามายืนจ่ออย่างนี้สิฉันกลัวนะ รู้ไหมแล้วแบตเตอรี่จะหมดแล้วด้วย
โอเค โอเคนะ โอเคนะ พออยู่ได้ใช่ไหม ผมว่ามันน่ากลัว แม่ง โอเค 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 มันก็ไม่ค่อยน่ากลัว ไม่ อันนี้ หายไป แต่ฝั่งนั้นมันหายไปแล้ว ชุยลืมเช็คฟ็อกซี่เลย ผมจะรอให้ฟ็อกซี่โจมตี มาเลย แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะทุกคน แป๊บนึง แป๊บ กลับมาละ ฟ็อกซี่ ออกมายัง ยังไม่มีใครออกมา เฮ้ย มีคน ผมได้ยินเสียงตีน โอเค เดี๋ยวผมจะ stop โอเค ฟ็อกซี่ ตอนนี้บอนนี่มาแทน เฮ้ย เดี๋ยว อย่าขยับ เฟรดดี้จะมาช้านะ yes ชนะว่ะ โอเค วันนี้นะครับก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะ บ๊ายบายทุกคน.